เกิดเหตุระทึกเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาค่ะ นักศึกษาซ้อมเต้นรับน้อง แต่เกิดอาการเป็นลมหมดสติถึง 11 คน หามส่งโรงพยาบาลกันวุ่นวายเลยทีเดียวค่ะ เหตุการณ์นี้นะคะ เกิดขึ้นในช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาค่ะ ตำรวจบางเขนได้รับแจ้งเหตุมีนักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งแถวบางบัว เขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร เกิดอาการเป็นลมหมดสติประมาณ 11 คนค่ะ คือตำรวจเขาก็รีบประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยไปยังที่เกิดเหตุนะคะ ก็คือบริเวณตึก 9 อาคาร 30 บริเวณชั้น 1 นะคะ ซึ่งเป็นห้องกระจกโล่งค่ะ พบนักศึกษาชายหญิงอายุประมาณ 18-22 ปี นอนเป็นลมอยู่บริเวณพื้นห้องค่ะ เจ้าหน้าที่ก็รีบปฐมพยาบาลในเบื้องต้นนะคะ จากนั้นก็ได้ลำเลียงผู้ป่วยทั้งหมดส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงอย่างเร่งด่วนค่ะ
ซึ่งจากการสอบถามนะคะ ก็ได้ข้อมูลมาว่านักศึกษากลุ่มนี้นะคะ มีประมาณ 30-40 คนค่ะ คือเขามาซ้อมเต้นกันเพื่อที่จะไปโชว์ในงานรับน้องใหม่ค่ะ เริ่มซ้อมกันตั้งแต่ 5 โมงยาวจนถึง 3 ทุ่มครึ่งเลยค่ะ ต่อเนื่องเนี่ยนานมาก พอถึงประมาณ 3 ทุ่มครึ่งนะคะ นักศึกษา 11 คนเนี่ยก็เกิดอาการเป็นลมล้มลงหมดสติค่ะ เพื่อนๆก็ตกใจค่ะ ก็เลยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือค่ะ นักศึกษาที่อยู่ในที่เกิดเหตุนะคะ ก็ได้เล่าให้ฟังว่าตอนแรกที่ซ้อมเนี่ยก็มี รุ่นพี่คอยดูแลอยู่นะคะ ที่ห้องซ้อมก็เปิดแอร์ปกติค่ะ จนซ้อมไปกระทั่งถึงเวลาดังกล่าวนะคะ เจ้าหน้าที่ของมหาลัยเนี่ยก็ได้มาปิดแอร์นะคะ ก็เลยคาดว่านี่น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้นักศึกษาเหล่านั้นนะคะ หมดสติอะค่ะ เพราะว่าอากาศร้อนแล้วก็ไม่ถ่ายเทค่ะ
ค่ะซึ่งทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะก็ได้เปิดเผยกับทีมข่าวนะคะว่าอาการเบื้องต้นเนี่ยอาจจะเป็นภาวะ hyperventilation ค่ะเป็นภาวะที่อาการหายใจหอบเร็วแล้วก็ลึกอยู่เป็นเวลานานทำให้เกิดอาการชาที่ปลายมือแล้วก็ปลายเท้านะคะซึ่งอาการนี้ค่ะจะเกิดขึ้นได้เป็นครั้งคราวค่ะโดยปกติแล้วจะไม่อันตรายถึงชีวิตนะคะแต่จะเป็นอาการที่เกิดขึ้นจนกระทบต่อการดำเนินชีวิตประจำวันค่ะแต่มันก็ต้องแล้วแต่ร่างกายของแต่ละคนนะคะเพราะว่าบางคนก็อาจจะมีโรคแทรกซ้อนหรือว่าโรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจหรือโรคที่เกี่ยวกับหัวใจอันนี้ก็อาจจะอันตรายถึงชีวิตได้นะคะอันนี้ก็เลยต้องแบบอยากจะเตือนน้องๆนะคะนักศึกษาที่ทำกิจกรรมในมหาวิทยาลัยอะค่ะคืออย่าฝืนร่างกายตัวเองจนเกินไปนะคะถ้ารู้สึกเหนื่อยเนี่ยคือเราก็ต้องรีบพักแหละเพราะว่าอย่างที่บอกว่าสภาพอากาศบ้านเราก็ร้อนด้วยนะคะรวมไปถึงแบบว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ควรจะรีบแจ้งรีบบอกอาจารย์นะคะป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงนักศึกษาที่อยู่ในเหตุการณ์กันเลยค่ะ
ครับผม
คนที่ไปโรงพยาบาลก็ปี2เหมือนกัน
ใช่ครับ
เหรอ ไม่มีปีหนึ่ง อันนั้นก็คือน้องน้องใหม่ยังไม่ได้มารับไม่ได้อะไร
ยังครับ
อันนี้ซ้อมเพื่อจะไปรับ
ไปโชว์ครับไปโชว์เป็นโชว์ครับผม
เดี๋ยวมันเข้าใจไม่ตรงกันเดี๋ยวมันจะเขียนไปแล้ว พวกปีต้องพิมพ์รายงาน นะมันเข้าใจ
ค่ะก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์นะคะ ให้รุ่นพี่ให้นักศึกษานะคะ ให้อาจารย์แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็คงต้องคอยดูกันก็อย่างที่บอกค่ะว่าบ้านเราอากาศร้อนมากนะคะ อะไรระวังได้นะคะ ก็ควรระวังอย่างมากเลยค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ